สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้อีกแล้วนะคะ เจอกับเป้นะคะ ก็ต้องเจอกับรถสวยๆนะคะ วันนี้เป้มีรถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะปี 2019 คันนี้นะคะโฉมใหม่เลยนะคะ ท่านใดที่มองหารถเก๋งซีดานนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ ในช่วงน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรถสวยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe แจ้งเตือนช่องไว้ด้วยนะคะ เวลาเป้มีรถเข้าใหม่นะคะ จะได้ไม่พลาดชมค่ะ เราไปดูที่คันนี้กันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ รุ่น 1.5 มิตรนะคะ ปี 2019 สีบรอนซ์เงินนะคะ รุ่นมิดนะคะ ก็เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ จะได้กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ในชุดโคมไฟนะคะ จะมีโลโก้ Vios อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้นะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะส่องสว่างอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าเลยนะคะ กันชนด้านหน้านะคะ ตัดกับช่องลมสีเทาดำแบบนี้นะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้เป็นรถเกรด A นะคะ เป็นรถเกรด A ค่ะน็อตไม่เคยขยับเลยสักจุดเดียวนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูรถหรือทดลองขับคันนี้นะคะ รถจอดอยู่ที่โชว์รูมนิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะคะ ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ 4 นะคะ รามอินทรากรุงเทพค่ะ เบอร์ปูเป้นะคะ 0630258829 นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 185/60 R15 นะคะ เป็นยางสัปดาห์ที่ 19 ปี 2021 นะคะ อันนี้จะได้เป็นยาง Nexen นะคะ ได้เป็นยาง Nexen ดิสเบรกด้านหน้าด้วยนะคะ ซุ้มล้อด้านในนะคะยังมีรอยแต้มสีติดอยู่นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ อันนี้ รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็รีบมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมก่อน ในส่วนของ คันนี้นะคะ ภาษีใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ หมดเดือนกันยาปีหน้ากันเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 4 บาน กระจกนิรภัยเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ ที่จับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ นะคะ 1.5 มิตรนะคะ ตัวกลางนะ ล้อด้านหลังนะคะ ก็เดิมๆเหมือนกันไม่มีรอยเลยนะคะ ลูกค้าค่ะไม่มีร่องรอยของการขูดมาเลยนะคะ เป็นยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนะคะ ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไฟท้ายของเขาได้เป็นแบบนี้นะคะ มีโลโก้ Vios นะแล้วก็คิ้วด้านท้ายนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ คันนี้จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็เสาอากาศ นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แบบเดิมๆ มาพร้อมกับไฟทับทิมด้วยนะคะ สภาพรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เดิมทั้งคันลูกค้าค่ะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลย ยางเน็กเซนปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวแม็กทั้ง 4 ล้อไม่มีรอยเลย นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ เรามาดูกันที่ห้องเก็บสัมภาระนะคะ มีพื้นที่นะคะก็ค่อนข้างกว้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระดูสะอาดเอี่ยมมากนะคะ ด้านในนะคะเดิมๆน็อตเดิมค่ะลูกค้านะรอยอาร์คเดิมสวยๆนะคะ มีไฟส่องนะคะที่ห้องเก็บสัมภาระนะคะน็อตเดิมๆนะคะ อุปกรณ์ที่ได้มากับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นยางอะไหล่ค่ะ ยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานนะคะ ยางอะไหล่ปี 2019 เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ยางเดิมจากศูนย์นะคะ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะ ซีลยาง เดิมนะคะ จากโรงงานไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส มาดูซีลยางกันหน่อยนะคะ ซีลยางเดิมๆสวยๆนะคะ รอยอาร์คเดิมนะคะ ช่องไฟเท่ากันนะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้สวยมาก รูคมนะคะ นะน็อตเดิมทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะ ลูกค้าค่ะ สภาพสวยๆนะคะคันนี้ มาดูกันที่ภายในนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าค่ะเบาะหนังสภาพเอี่ยมมากนะคะ เบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานค่ะ นะคะ รุ่นนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลายสวยๆนะคะ ลายสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพเบาะหนังตึงเยี่ยมนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ ไม่ยับไม่ขาดนะ สภาพเดิมๆค่ะ น็อตด้านซอกประตูก็เดิมนะคะ ไม่เคยไขนะคะ น็อตไม่เคยไขนะลูกค้าขานะน็อตเดิมนะคะ สติกเกอร์ไม่เคยแกะนะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ เดี๋ยวเป้ลองแกะให้ชมกันนะรอยอาร์คสวยงามนะคะ ช่องไฟเท่ากัน ไม่มีทำสีทับเพิ่มมานะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้านแบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สภาพพวงมาลัยอันนี้เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะ เราไม่ได้ปล่อยไปสภาพนี้นะคะ อาจจะมีรอยถลอกมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้น่าเกลียดนะ แต่เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 86,600 กว่ากิโลเมตรนะคะ ไมล์เดิมแท้นะคะ ไมล์เดิม แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นจอทัชสกรีน สามารถเชื่อมบลูทูธได้ค่ะ ฟังวิทยุ FM AM ได้ใส่แผ่น CD ได้นะคะ ถัดลงมานะคะจะเป็นระบบแอร์นะคะ ตัวแอร์เป็นออโต้ค่ะ สามารถกดเปิดจากปุ่มนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ปุ่มด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นปรับอุณหภูมิต่างๆหมุนปรับลดอุณหภูมิแบบนี้นะคะ ตัวเกียร์นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือนะคะ ขนาดกระชับมือเลยนะคะ อยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของที่พักแขนนะคะ ด้านนี้นะ แล้วก็ช่องวางแก้ว1ช่องนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ แต่งด้วยแถบ pink gold นะคะ ดูลงตัวสวยงามนะคะ สภาพใหม่มาก คอนโซลใหม่เลยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็คันนี้มีกล้องถอยนะคะ นี่นะคะ กล้องมองหลังนะคะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยเนาะ ด้านข้างพวงมาลัยนะคะ จะเป็นปุ่มปรับ กระจกไฟฟ้านะคะ แผงประตูนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ เพิ่มความสวยงามด้วยแถบ rose gold นะคะ แบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกปรับกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารเช่นเดียวกันนะคะ เบาะแถวหลังนะคะ สะอาดเอี่ยมนะคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่ยับไม่ขาดนะคะ สภาพเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มาดูที่ฝั่งด้านนี้กันบ้างนะคะ แผ่นเพจจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ สติกเกอร์เดิมนะคะ สติกเกอร์เดิมไม่เคยแกะนะคะ ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ก็จะบอกรุ่นปีผลิตนะคะ ที่เดือนกันยานะคะ ปี 2019 นะน็อตเดิมนะคะน็อตเดิมเลยนะคะน็อตเดิมไม่เคยไขนะคะ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เหมือนลูกค้าได้รถป้ายแดงเลย เรามาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้กันนะคะ เครื่องยนต์บอกเลยว่าสภาพใหม่มากนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะ เรามาดูที่คานด้านหน้าของเขาทั้งสองฝั่งนะคะ คานหน้าเดิมค่ะลูกค้าขานะคานหน้าเดิมคานหน้าตรงนะคะ รูคมคมรอยอาร์คชัดเจนนะคะ สติกเกอร์มอกรับประกันติดอยู่นะคะ หัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ หัวน็อตด้านในก็ไม่เคยขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมค่ะลูกค้าคันนี้ยังไม่เคยถอดฝากระโปรงเลยนะคะ รอยอาร์คสวยงามนะคะ ช่องไฟเท่ากันนะคะ ซีลยางเดิมลูกค้าขาซีลยางเดิมนะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังติดอยู่ไม่เคยแกะนะคะ ไม่เคยมีรอยแกะนะคะ หัวน็อตฝั่งนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อตเดิมไม่เคยแกะนะคะ รอยอาร์คเดิมนะคะน็อตไม่เคยแกะเลยนะคะ คานด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะคะ ตรงนะคะ ไม่โค้งไม่งอไม่มีรอยไขของตัวน็อตนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องนะคะ ยังเป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะ รอย mark ต่างๆนะคะ ชัดเจนนะคะ แล้วก็สภาพเครื่องยนต์ก็สวยมากๆนะคะ ไม่มีจุดที่น้ำมันไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ เครื่อง Duo VVTi นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รองรับน้ำมัน E85 ได้ด้วยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่มองหารถเก๋งสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานนะคะ ขับไปเที่ยวขับกลับบ้านปีใหม่นี้นะคะ ก็ปูเป้แนะนำเป็น Toyota Vios คันนี้ได้เลยนะคะ นอกจากจะเล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันแล้วนะคะ ยังมีโหมด Eco ด้วยนะคะ ที่ช่วยในการประหยัดพลังงานค่ะ แล้วก็รองรับเชื้อเพลิง E85 ได้นะคะ รถสวยไมล์น้อยสภาพเกรด A นะคะน็อตเดิมไม่ขยับแบบนี้หายากนะคะ กับ Toyota Vios รุ่น 1.5 มิดโฉมปี 2019 คันนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินก็ค่อนข้างดูแลง่ายนะคะ มีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาพบกับรถเข้าใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ